กับช่วงที่2นะคะของรายการบอกเล่า90กับสวท.สุไหงโก-ลกค่ะก็จบกันไปแล้วกับผลงานเพลงที่เรามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการค่ะเราจะมาพูดถึงนะคะในเรื่องของข่าวดีกับรัฐบาลนะคะเตรียมแถลงนโยบาย4ด้านต่อรัฐสภาค่ะนายอนุทิน ชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เตรียมแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาในสัปดาห์หน้านะคะโดยนโยบายที่จะนำเสนอนะคะจะมุ่งเน้นการแก้ปัญหาที่สำคัญของประเทศนะคะครอบคลุม4ด้านหลักนะคะได้แก่ 1 เศรษฐกิจปากท้อง 2 ความมั่นคงและชายแดนค่ะ 3 ปัญหาสังคมและ 4 ภัยธรรมชาติและการเยียวยาค่ะโดยเฉพาะนะคะนโยบายด้านเศรษฐกิจเน้นลดค่าครองชีพของประชาชนผ่านโครงการต่างๆเช่นนโยบายของโครงการคนละครึ่งที่อยู่ระหว่างการวางระบบและวางวงเงินนะคะที่จะนำมาใช้ในโครงการรวมถึงนะคะมาตรการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เบื้องต้นนะคะก็ได้มีการหารืออย่างเร่งด่วนแล้วค่ะขณะเดียวกันนะคะยังมีการปรับนโยบายโซลาร์รูฟท็อปนะคะให้กลายเป็นโซลาร์ชุมชนนะคะเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์โดยตรงจากพลังงานสะอาดและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายใน ระยะยาวอีกด้วยค่ะรัฐบาลนะคะก็ยังยืนยันว่าการแถลงนโยบายครั้งนี้จะเป็นแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไปในทางด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะหลายๆคนนะคะก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ดิฉันเองก็เหมือนกันนะคะกับโครงการคนละครึ่งนะคะที่จะได้ใช้นะคะก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะใช้ในวงเงินที่เท่าไหร่แล้วก็จะมีมาตรการยังไงนั้นนะคะก็ เราจะมาลุ้นกันในครม.สัปดาห์หน้านะคะในเรื่องของโครงการคนละครึ่งแล้วก็โครงการต่างๆที่รัฐบาลนะคะจะนำเสนอให้เราได้ใช้กันค่ะ